โปรแกรมจิตดึงดูดเงินอย่างเร่งด่วน เงินจะอยู่กับผู้ที่มีพลังงานสูงและพลังงานบวก การที่คุณต้องการดึงดูดเงินอย่างเร่งด่วนนั้น จำเป็นต้องปรับ mindset และโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ช่วงเวลาตอนเช้าเป็นช่วงเวลาทองที่จิตสำนึกยังไม่เริ่มทำงาน เหมาะอย่างยิ่งที่จะเทรนจิตใต้สำนึกของคุณ ให้พร้อมรับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง ฟังคำพูดเหล่านี้ทุกเช้าอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า 21 วัน เพื่อเร่งผลลัพธ์ที่คุณปรารถนา เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง เงินไหลมาหาฉันในทุกๆช่องทางที่ฉันคาดหวัง และช่องทางใหม่ๆที่ฉันไม่เคยคิดถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่าย กลับมาหาฉันเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินอยู่รอบตัวฉันและมาหาฉันอย่างสม่ำเสมอ พลังแห่งความมั่งคั่งอยู่ภายในตัวฉัน และมันกำลังทำงานอย่างเต็มที่ ทุกวัน ฉันกำลังดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถและสติปัญญาที่จะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ความคิดของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินและโอกาสทอง ฉันมีพลังงานที่ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งในชีวิตของฉันด้วยความตั้งใจและศรัทธา เงินทองคือพลังงาน และฉันคือผู้กำกับพลังงานนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความเต็มใจและสำนึกในบุญคุณ ความมั่งคั่งกำลังมาหาฉันอย่างรวดเร็วกว่าเดิมทุกๆวัน ทุกครั้งที่ฉันหายใจ ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาชีวิตฉันอย่างง่ายๆสบายๆ จักรวาลกำลังนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่และรายได้มหาศาลมาให้ฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและเงินทอง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อดึงดูดเงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง เงินไหลมาหาฉันในทุกๆช่องทางที่ฉันคาดหวัง และช่องทางใหม่ๆที่ฉันไม่เคยคิดถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายกลับมาหาฉันเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินอยู่รอบตัวฉันและมาหาฉันอย่างสม่ำเสมอ พลังแห่งความมั่งคั่งอยู่ภายในตัวฉัน และมันกำลังทำงานอย่างเต็มที่ ทุกวัน ฉันกำลังดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถและสติปัญญาที่จะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ความคิดของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินและโอกาสทอง ฉันมีพลังงานที่ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งในชีวิตของฉันด้วยความตั้งใจและศรัทธา เงินทองคือพลังงาน และฉันคือผู้กำกับพลังงานนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความเต็มใจและสำนึกในบุญคุณ ความมั่งคั่งกำลังมาหาฉันอย่างรวดเร็วกว่าเดิมทุกๆวัน ทุกครั้งที่ฉันหายใจ ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาชีวิตฉันอย่างง่ายๆสบายๆ จักรวาลกำลังนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่และรายได้มหาศาลมาให้ฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและเงินทอง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อดึงดูดเงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง เงินไหลมาหาฉันในทุกๆช่องทางที่ฉันคาดหวัง และช่องทางใหม่ๆที่ฉันไม่เคยคิดถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายกลับมาหาฉันเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินอยู่รอบตัวฉันและมาหาฉันอย่างสม่ำเสมอ พลังแห่งความมั่งคั่งอยู่ภายในตัวฉัน และมันกำลังทำงานอย่างเต็มที่ ทุกวัน ฉันกำลังดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถและสติปัญญาที่จะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ความคิดของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินและโอกาสทอง ฉันมีพลังงานที่ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งในชีวิตของฉันด้วยความตั้งใจและศรัทธา เงินทองคือพลังงาน และฉันคือผู้กำกับพลังงานนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความเต็มใจและสำนึกในบุญคุณ ความมั่งคั่งกำลังมาหาฉันอย่างรวดเร็วกว่าเดิมทุกๆวัน ทุกครั้งที่ฉันหายใจ ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาชีวิตฉันอย่างง่ายๆสบายๆ จักรวาลกำลังนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่และรายได้มหาศาลมาให้ฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและเงินทอง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อดึงดูดเงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสทางการเงินที่ไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลัง เงินไหลมาหาฉันในทุกๆช่องทางที่ฉันคาดหวัง และช่องทางใหม่ๆที่ฉันไม่เคยคิดถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันจ่ายกลับมาหาฉันเพิ่มขึ้นหลายเท่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณที่เงินอยู่รอบตัวฉันและมาหาฉันอย่างสม่ำเสมอ พลังแห่งความมั่งคั่งอยู่ภายในตัวฉันและมันกำลังทำงานอย่างเต็มที่ ทุกวันฉันกำลังดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีความสามารถและสติปัญญาที่จะสร้างรายได้อย่างไม่จำกัด ความคิดของฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินและโอกาสทอง ฉันมีพลังงานที่ตรงกับความมั่งคั่งและความสำเร็จทางการเงิน ฉันเป็นผู้สร้างความมั่งคั่งในชีวิตของฉันด้วยความตั้งใจและศรัทธา เงินทองคือพลังงาน และฉันคือผู้กำกับพลังงานนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ ฉันเปิดรับเงินจากทุกแหล่งที่มาด้วยความเต็มใจและสำนึกในบุญคุณ ความมั่งคั่งกำลังมาหาฉันอย่างรวดเร็วกว่าเดิมทุกๆวัน ทุกครั้งที่ฉันหายใจ ฉันดึงดูดเงินเข้ามาหาชีวิตฉันอย่างง่ายๆสบายๆ จักรวาลกำลังนำโอกาสที่ยิ่งใหญ่และรายได้มหาศาลมาให้ฉัน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและเงินทอง ฉันเชื่อมั่นว่าฉันมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการเพื่อดึงดูดเงินได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทุกคำพูดที่คุณได้ยินกำลังเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกของคุณในระดับลึก เชื่อมั่นในพลังนี้และปล่อยให้มันทำงานหนักเพื่อคุณ ความมั่งคั่งกำลังเดินทางมาหาคุณในเวลานี้